สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้เป็นประกาศจากทาง Perfectcar ครับวันนี้เรามีรถมานำเสนอครับพร้อมกับโปรโมชั่นดีๆออกรถเพียง100 บาท หน้าตาแบบนี้ครับเป็นผู้ประกาศเช่นเคยครับกับ Pick Perfect ออกรถสบายๆครับที่ Perfectcar ของเราอยู่ที่ซอยลาซาล 87 เขตบางนากรุงเทพวันนี้เปลี่ยนมุมเล็กน้อยครับรถเยอะจริงๆครับเป็นบรรยากาศวันที่เราถ่ายกันเนี่ยรถไม่มีที่จอดต้องเอามาจอดกันตรงนี้แล้ว เป็นอีกหนึ่งคันครับที่ผมต้องเอามาเสนอครับเป็นรถยอดนิยมครับ PPV สำหรับแบรนด์ Toyota ครับในรุ่นของ Fortuner อันนี้เป็น Fortuner เครื่องยนต์ 2.8 ครับ Sigma 4 ขับ 4 แบบ Part Time แบบนี้ครับคันนี้เป็นสีเทา รถปี 15 สีสวยมากคันนี้ครับผมต้องชมก่อนเลยตัวรถด้านนอกผมชมว่าสีสวยคันนี้ไม่มีร่องรอยเลยนะครับแม้แต่นิดเดียวสวยงามด้านหน้าของ Fortuner โฉมนี้ครับเช่นเคยครับกับการรีวิวที่ผมบอกเลยว่าเป็นไฟด้านหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ bi-beam ปรับสูงต่ำอัตโนมัติครับผมพร้อมกับ Daylight ครับมาให้ถึง5ดวง ซ้ายขวารวมกันเป็น10ดวง ไฟตัดหมอกด้านล่างมีครับ fog lamp ครับให้เป็นโครมสีดำเงาพร้อมกับโครเมียม ด้านนอกครับเพิ่มมิติให้กับหน้ารถอย่างสวยงามคันนี้ไม่มีแม้แต่สะเก็ดหิน พูดแบบนี้ได้นะครับดูโดยรวมแล้วคันนี้สวยมาก สวยจริงๆตัวสีผมให้มากกว่า 98% พูดกันอย่างนี้ไม่ได้อวย นะครับมาดูภายนอกส่วนอื่นกันบ้างครับด้านท่านของรถตัวแก้มครับแก้มเดิมไม่มีขยับไม่มีทำสีคิ้วเป็นพลาสติกสีดำ แน่นครับไม่มีหลวมรถแบบนี้ให้ยางขอบ18มานะแม็กเป็นสี two-tone ครับ เทาปัดเงิน ยางที่ใส่ไว้ให้เป็นยางของ ยี่ห้ออะไรไม่รู้จะอ่านไม่ออกแต่เป็นยางปีใหม่นะครับ ปีใหม่ใช้ได้ไหมต้องเอาเล็บจิกครับมีความนุ่มใช้ได้แน่นอนยางปี 18 เปลี่ยนให้ใหม่ นะครับยางอาจจะไม่ได้แบรนด์ดังมากแต่เป็นยางใหม่คุณภาพแน่นอนคุณใช้ไปเลย 20,000 โล 40,000 โลสลับกันอีกรอบหนึ่งจัดไปจัดเต็ม นะครับมือเปิดสีโครเมียม เพิ่มความหรูให้กับตัวรถครับเป็นจุดเด่นให้ประตูดูลอยขึ้นมา กระจกมองข้างก็สีเดียวกับตัวรถนะแต่แบ่งเป็นครึ่งครึ่ง half half เลยนะครับด้านบนเป็นสีเดียวกับตัวรถด้านล่างเป็นสีดำด้านๆแบบนี้ครับพร้อมกับไฟเลี้ยวที่อยู่บริเวณด้านข้าง ไฟเลี้ยวนี่มีไว้เพื่ออะไรครับเพื่อเวลาคุณออกจากซอยจากซอกนะครับสิ่งที่คุณเห็นก่อนคือหัวรถที่ยื่นออกไปก็เห็นว่าไฟเลี้ยวคุณจะเลี้ยวทางด้านไหนนะครับเพิ่มความปลอดภัยได้แน่นอน มาพร้อมกับด้านบน มีราวแร็กหลังคาไม้ครับเดิมๆจากทางโรงงาน Toyota Motor เลยแข็งแรงครับทนทานลูกค้าคนไหนสามารถใส่พวก accessory แร็กหลังคาเพิ่มได้นะแล้วก็รถแบบนี้เป็นรถ PPV ขนาดใหญ่ สามารถใส่พวกเต็นท์นะครับที่สามารถขึ้นไปนอนบนหลังคาได้เช่นกันนะครับรับรองน้ำหนักได้มากกว่า200 โลนะเพราะมันเป็นตัวถังคานนิรภัยด้วยนะครับถ้าเป็นรถรุ่นอื่น รถ ที่เป็นขนาดเล็กกว่านี้มันจะนอนบนรถไม่ได้นะครับอันนั้นก็เป็น accessory เพิ่มไปสำหรับคุณลูกค้าคนไหนที่แบบเป็นสายลุย ด้านหลังครับ ยางขอบ 18 เหมือนกัน แต่ตัวนี้ยังเป็นดัมเบรกอยู่นะครับเพราะว่าเป็นรถที่อยู่ใน ปี 15 นะครับผมปี 15 16 17 ต้นปีเบรกหลังจะเป็นดัม แต่ก็การใช้งานไม่ได้ต่างกันครับระบบเบรก ABS มีให้มาครบเหมือนกัน มาดูด้านท้ายของคันนี้กันบ้างครับด้านท้ายของเจ้า Fortuner มีโลโก้ Toyota ตรงกลางพร้อมกับโครเมียมครับที่เป็นคิ้วยาว พร้อมกับคำว่า Fortuner นะครับด้านซ้ายเขียนว่า 2.8 ด้านขวาครับ Sigma 4 คือระบบขับเคลื่อน4ล้อรถคันนี้ประวัติเก่าออก K Motor มานะครับผมเป็นศูนย์ Toyota โดยตรง ดูกันชนท้ายกันบ้างกันชนท้ายเป็นชิ้นใหญ่ครับมาให้พร้อมกับไฟ เขาเรียกว่า ทับทิมนะครับทับทิมพร้อมไฟหรี่ถ้าคุณเปิดตัดหมอกไง มันจะติดนะครับแล้วก็เพิ่มความสว่างเวลาด้านหลังเวลาขับวันช่วงค่ำคืนนะครับหรือว่าช่วงฝนปล่อยๆเนี่ยพวกละอองน้ำมันจะทำให้แบบหลังรถเป็นเบลอร์ก็จะมีตัวนี้ทำให้เห็นชัดขึ้นแล้วก็มีพวก diffuser นะครับ สีดำนะครับเป็นสีดำด้านนะครับตัดด้านล่างมาเพิ่มความสวยงามแล้วก็ใต้ท้องก็มียางอะไหล่ให้ครบๆแบบนี้ พอพูดถึงด้านหลังแล้ว นะครับจะไม่พูดก็ไม่ได้ครับกับระบบประตูไฟฟ้าท้ายเป็นแบบไฟฟ้า นะครับใช้งานง่ายเพียงคุณกดสัมผัสที่ปุ่มหนึ่งที มันก็จะเปิดขึ้นแบบนี้เลยนะครับ และก็ยังครับสามารถปิดเป็นแบบระบบไฟฟ้าได้เช่นกัน ตัวนี้พิเศษคือมีเซ็นเซอร์นะครับ เวลาคุณลูกค้าขนของหรือว่ามือไปโดนไม่ได้ตั้งใจนะครับมันจะไม่งับหัวท่านนะครับสาธิตอีกรอบหนึ่งเป็นหัวผมบ้างเลยก็ได้สมมติผมเก็บของอยู่ ผมไม่รู้นะอยู่ไหนแล้ว นี่ครับมันก็จะเบรกให้แบบนี้เลยนะครับเวลาจะเอาขึ้นก็กดอีกหนึ่งที มันก็กลับไปตำแหน่งเดิมปั๊บ หรือว่าท่านอยากเซตความสูงต่ำทำได้เช่นกัน คุณก็ ทำอย่างนี้เลย นะครับแล้วคุณก็เซตใหม่อีกรอบหนึ่งมันก็จะค้างอยู่เท่านี้ นะพอคุณเปิดมาอีกรอบหนึ่ง มันก็จะค้างในตำแหน่งนี้เลยนะครับ ประมาณนี้โดยประมาณ ก็ปิดไฟฟ้าใช้งานได้ปกติรถของเราสวยทุกคันครับต้องย้ำว่ารถของเราไม่มีประวัติพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วม อีกหนึ่งจุดเล็กๆแล้วกันที่ผมต้องพูดบางคนอาจจะไม่ค่อยได้พูดกันกับช่วงไฟท้ายที่เขาบอกว่ามีให้มาทำไมดีไซน์แบบนี้1ครับคือความสวยงาม2ครับคือเขาเรียกว่า ฟินนะครับผมเป็นครีบ ให้มาตั้งแต่ไฟนะครับและด้านบนเพื่อในการรีดอากาศครับของตัวรถ ดีไซน์ด้วยให้ ยุกลศาสตร์ด้วยนะครับเรื่องอากาศ aerodynamic ต่างๆเขาก็ให้มาดีไซน์มา บางชิ้นบางส่วนคุณอาจจะมองว่าไม่ได้สำคัญนะครับแต่ทางวิศวกรรมเขา คำนวณมาให้เรียบร้อยแล้ว ดูด้านนี้บ้างด้านซ้ายด้านขวาตัวรถเหมือนกันครับไม่ใช่ปัญหาเลยถ้าพูดกันแบบไม่เอาใจนะ ตรงนี้มีลักยิ้มเล็กนึงนะครับ แต่ไม่มีปัญหากับตัวรถหรือว่าลูกค้าคนไหนซีเรียสอยากได้คันนี้จริงๆเดี๋ยวผมจัดการให้นะตรงนี้พูดกันแบบแมนๆแบบนี้เลยเปิดอก ภายนอกรวมๆแล้ว 98% ที่ผมพูดไปขอหักตรงนี้อีก 0.1 เหลือ 97.9 ไปดูภายในกันบ้างดีกว่ามันจะให้100หรือเปล่าคันนี้ ขึ้นมาภายในครับผมไม่ต้องหยิบกุญแจขึ้นมาปลดล็อกนะครับเพราะว่าด้วยกุญแจครับเป็นระบบ Smart Keyless นะครับกุญแจอัจฉริยะคุณเพียงเอามือสัมผัสกับแป้นนะครับก็สามารถเปิดขึ้นมาบนรถได้พร้อมกับการสตาร์ทรถคือเป็นปุ่ม push start ครับแตะที่เบรกและเอามือนิ้วกด รถก็จะสตาร์ทติดง่ายแบบนี้ขอเพียงแค่กุญแจอยู่ในบริเวณรถนะครับระยะประมาณ1เมตร 1.50 เมตรประมาณนี้ สิ่งที่ผมให้ต่อไปครับกับระบบแอร์ครับผมขึ้นมาสตาร์ทรถก็ต้องเปิดแอร์คนไทย ระบบแอร์เป็นแบบ auto เพียงคุณกดปุ่มนี้ปุ่มเดียวครับเซตอุณหภูมิที่คุณต้องการได้เลย นะครับตอนนี้ผมขออนุญาตลดลมหน่อย เดี๋ยวเสียงลมมันจะเข้าไปในไมโครโฟน มาดูกันบ้างครับสิ่งที่เขาให้มาผมเห็นกันเลยครับกับภายในนะครับสีดำ ตัดกับสีชามัวครับ เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถมากสีชามัวคือสีอะไรคือสีแบบนี้ นะครับไม่ใช่สีเบจถ้าสีเบจมันต้องอ่อนนะครับและก็ไม่ใช่สีเหลือง มันคือสีตรงกลางระหว่างเบจกับเหลืองคือเนี่ยเขาเรียกว่าสีชามัวหรือบางคนรู้จักกันในผ้าชามัวผ้าชามัวมันไม่ใช่ผ้านะคำว่าชามัวคือหนังนะครับผมก็คือเป็นแบบนี้เลยนะครับเบาะทุกอย่างอยู่ในสภาพปกติหมดเลยนะครับแม้กระทั่งพวงมาลัย ก็เป็นพวงมาลัยหนังนะครับ แล้วก็ตัดกับลายไม้ด้านบนมานะครับเป็นสี่ก้านสวยงามมีรูตรงกลางให้ พร้อมกับ multi มากมายเลยครับ ด้านซ้ายไว้ควบคุมในส่วนของวิทยุเครื่องเสียงนะครับ และสามารถสั่งโทรเข้าโทรออกด้วยระบบเสียงได้ด้วยนะครับ ใช้งานง่าย ด้านขวาครับ ไว้ควบคุมหน้าจอ display ครับ หน้าปัดเรือนไมล์ของเรานี่เอง หน้าปัดเรือนไมล์แล้วก็มีให้ทั้งหมด 3 หลุมนะครับ หลุมซ้ายก็เป็นวัดรอบนะครับ ตรงกลางก็เป็นหน้าจอ display แสดงผลอัจฉริยะครับ บอกได้หมดเลยว่าคันนี้น้ำมันเหลือวิ่งได้กี่โลนะครับ การประหยัดน้ำมันเป็นยังไงครับ พฤติกรรมการขับขี่ของเรานะครับ หรือว่าในตัวของในส่วนของ multifunction เครื่องเสียงนะครับ วิทยุ entertainment นะครับ แล้วก็ที่สำคัญในรถตัวนี้ สามารถนะครับปรับเป็นเมนูภาษาไทยได้ด้วยนะครับ รับรองเมนูภาษาไทยด้วยก็ใช้งานง่ายครับ กับคนที่กำลังหารถแบบประเภทนี้ใช้งานอยู่ ต่อไปสิ่งที่ผมพูดครับพวงมาลัยด้านหลัง มีระบบเกียร์ Paddle Shift ให้ หรือว่าเกียร์มือ นะครับ เพิ่มอารมณ์ในการขับขี่ได้ หรือว่าบางท่านใช้ในกรณีเบรกฉุกเฉินนะครับ ใช้ตัวเครื่องยนต์ครับ ทอน เกียร์ลงมาเพื่อให้มันสามารถเบรกนะครับ กระชับระยะในการเบรกได้เพิ่มขึ้นสวยงาม มีอะไรครับ ตุ่มเล็กๆตรงนี้ครับ ให้มาตั้งแต่ตัวเริ่มต้นตั้งแต่สมัยแต่ก่อนแต่ไรไม่เคยห่วงใยเลยนะครับผม กับระบบ Cruise Control ของ Toyota ให้เป็นแบบนี้เป็นก้านเล็กใช้งานง่ายครับ กดตรงกลางเพื่อเซตครับผม และกดลงเพื่อตั้งความเร็ว อันนี้ตั้งได้ตั้งแต่ความเร็วประมาณ 40 กิโลเมตรชั่วโมงครับ ใช้ได้ถึงประมาณ 120 หรือ 130 ประมาณนี้นะครับของ Toyota ก็เป็นระบบช่วยการขับเคลื่อนได้ดี ระบบไฟหน้าครับ เป็นแบบมี auto sensor จะอยู่บริเวณด้านหน้านะครับ เป็นตุ่มๆแบบนี้ ข้อดีก็คือเวลาคุณขับรถอยู่บนสถานะปกติ เมืองไทยอย่างนี้ไม่ใช่มีสะพานลอยอย่างเดียวแล้ว มีอุโมงค์ด้วยเวลาคุณลงอุโมงค์ ตาฝ้ามองไม่เห็นนะครับ มันมืดก็จะมีตัวนี้ครับ เปิดไฟให้คุณอัตโนมัตินะครับ แล้วก็เพิ่มความปลอดภัยให้กับรถที่ตามหลังมา ได้เห็นชัดว่ามีรถเราอยู่ด้านหน้านะ เพราะไฟด้านท้ายก็จะติดด้วยพร้อมกันเลย ประมาณนี้ครับ ออปชั่นบนพวงมาลัยสิ่งที่ผมเห็น ต่อมาคือระบบวิทยุครับ อันนี้เป็นระบบวิทยุหน้าจอประมาณ 7 นิ้วครับของทาง Toyota เดิมๆแบบนี้ อันนี้ขออนุญาตนะ พอดีเราไม่ได้ใส่ SD card ไว้ให้ แต่เรามีให้ไว้อยู่นะครับ มันรับรองในส่วนของ FM AM นะครับ AUX USB Bluetooth อันนี้รับได้หมดเลยนะครับผม และก็ยังรับในส่วนของ Apple CarPlay นะครับผม แล้วก็ Android Auto นะครับ ก็จะอยู่ในส่วนตรงนี้ก็คือช่องเสียบ USB กับ AUX นะครับ ใช้งานได้หมดเลย ระบบแอร์พูดไปแล้วเป็นแบบ auto automatic อันนี้บ้างระบบ ความปลอดภัยครับ ระบบป้องกันการลื่นไถลครับ VSC VRC แล้วแต่ท่านจะเรียก Traction Control ก็ว่ากันไป ส่วนตรงนี้ครับ DAC ระบบ Downhill Assistance ถ้าพูดนี้คือระบบการทรงตัวครับ ในการช่วยชะลอความเร็วเวลาคุณลงในที่ลาดชันนะครับ มันก็เข้ากับโหมดของตัวรถที่มีระบบขับเคลื่อน4ล้อนะครับ อย่างนี้เราที่ขับเป็นปกติก็เป็น 2H ก็คือ 2 High 2 High แล้วแต่ท่านจะเรียกนะครับ ก็ขับรถในทางปกตินะครับ ทางลาดทั่วไปใช้ความเร็วขับเคลื่อนล้อหลัง หรือในยามที่มีฝนตกนะครับ หรือว่า ขับไปในช่วงของพื้นที่มีทรายนะครับ ต้องการ การยึดเกาะพูดแบบนี้ดีกว่านะครับ คุณก็เข้าไปใน H4 นะครับ หรือว่า 4 High ก็ได้ อันนี้เนี่ยสามารถเข้าได้แม้กระทั่งรถขับมีความเร็วอยู่นะ ไม่จำเป็นต้องหยุดรอรถ หรือว่าท่านใดชอบลุยเลยครับ เข้าเขาเข้าป่าทางขรุขระมีขี้เลนเยอะ คุณเข้ามาที่ L4 หรือว่าเรียกว่า Low 4 ตัวนี้ต้องขออนุญาตเข้าอยู่ในตอนรถจอดนิ่ง นะครับ ผมก็จะช่วยในการขับขี่ได้อย่างดี ประมาณนี้ ที่เขาให้มาขับ 4 ระบบเกียร์ เป็นเกียร์มี 6 speed นะครับผมแล้วก็มี Sequential Shift นะครับ เป็นโหมด speed ให้ด้วย แล้วคุณตบมาทางขวานะครับ ก็บวกลบได้เหมือนกับตัว Paddle Shift อันนี้ก็ทั่วไปพื้นฐานเขามีให้มาครบ อ้าวระบบตรงนี้บ้าง เขาเรียกว่ามี Eco Mode ถ้าคุณกด Eco Mode ครับ คุณจะรู้สึกว่าเครื่องมันจะเงียบลงนิดนึงนะ พร้อมกับแอร์นะครับ มันจะเบา ระบบไฟฟ้าทุกอย่างมันจะดึงพลังงานครับ ประหยัดใช้รอบไม่สูงครับ ก็ตามคำว่า Eco เลย ประหยัดพลังงาน หรือว่าอีก option หนึ่งครับ โหมด PWR Power Mode อันนี้ไม่ได้ทำให้รถแรงขึ้นนะ แต่ผมพูดว่ามันเปรียบเสมือนคันเร่งไฟฟ้านะครับทำให้คันเร่งคุณเบาครับ เวลาคุณกดแซงกดคันเร่งเนี่ยมันจะรู้สึกมั่นใจนะครับ รถจะพุ่งกว่านะครับ แล้วก็แต่มันก็ต้องมาพร้อมกับ อัตราการสิ้นเปลืองที่เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ตรงนี้ ผมพูดตรงนี้ยังไม่หมดเนาะ เมื่อกี้ผมอาจจะข้ามไปครับกับ option ที่หน้าจอ ตัวนี้มีกล้องถอยหลังให้นะ พร้อมกับเส้นกะระยะ 3 เส้น เป็นแบบนี้เลยเดิมๆทาง Toyota เขาให้มาครบ อีกหนึ่ง option ไฮไลท์นะ ผมว่าเป็นไฮไลท์ของ Fortuner ก็คือช่องเก็บสัมภาระตรงนี้นะครับ หรือเรียกว่าระบบ Cool Box นะครับ อันนี้เป็นระบบ Cool Box ครับ มีช่องแอร์ด้านซ้ายนะครับ เวลาคุณขับเคลื่อนเปิดให้แอร์เข้ามา ตรงนี้ครับจะเห็นว่ามีไอเย็น คุณสามารถเอาอาหารน้ำเครื่องดื่มนะครับ เก็บไว้ได้ระหว่างการเดินทาง น้ำจะเย็นเจี๊ยบนะครับ ขับรถไปไม่มีกระหายเลย หรือว่าท่านใดแช่เบียร์นี่ผิดกฎหมายไม่ได้นะจ๊ะ
แช่หมูแทนแล้วกันพี่
<laughs> แช่หมูเลยเหรอ ออกแคมป์เหรอ
ออกแคมป์
ออกแคมป์ออกแคมป์ประมาณนี้ครับ ด้านหน้าของเจ้า Fortuner ไปดูบริเวณด้านหลังกันดีกว่า Fortuner ด้านหลังครับ สิ่งที่เขาให้มาก่อนเลยคือความสบาย ตำแหน่งที่ผมนั่งครับ ด้านหน้าของคนขับ ตัวแบบผมก็นั่งใช้พื้นที่เยอะ พอมาด้านหลังผมก็นั่งสบายอยู่นะครับ แบบนี้เลย แล้วก็ยังมีปุ่มครับแอร์ครับ แยกมาให้ด้านหลังครับ มีปรับพัดลมเองได้นะครับ หรืออยู่ในโหมด auto ก็ได้เช่นกัน ไฟส่องสว่างมีมาให้เป็น LED สีขาวสวยงามครับ ช่องแอร์อยู่บริเวณหน้าเราพอดีนะครับ เย็นแน่นอน ไม่ร้อน มีอะไรให้อีก สิ่งอยู่นี้ขึ้นมารถครับ ใช้โทรศัพท์เยอะ มีช่อง 12 โวลต์ครับ 120 วัตต์ให้ เป็นปลั๊กจุดบุหรี่นะครับ หรือว่าท่านใดใช้แบบไม่จุใจ ด้านล่างครับ มี 220 โวลต์ให้ครับ ปลั๊กไฟบ้านแบบนี้เลย เสียบได้เลยครับ ใครอยากเล่นอินเทอร์เน็ตครับ แบบว่าพกโน้ตบุ๊กตลอดเวลานะครับ สายตีป้อมครับ เกม MOBA เล่นได้นะครับ หรือนักธุรกิจเดินทางแบบนี้ก็ได้เช่นกัน ผมพูดแบบนี้เบาะแถว 2 เขามีเท้าแขนมาให้ และเท้าแขนเขาดีนะถ้าเป็นรถรุ่นอื่นเนี่ยเท้าแขนมันจะห้อยไปแตะตรงนี้นะครับแต่อันนี้มันอยู่ด้านบนเลยคุณก็วางแขนได้พอดีพร้อมกับช่องตรงนี้ครับเป็นที่วางแก้วให้คุณ2ใบนะครับก็ดื่มกันไปหรือว่าถ้าคุณนั่งหลัง3ก็เอาเขาขึ้นไป นะครับแล้วก็เบาะที่ผมนั่งเนี่ยสามารถปรับนอนได้ถึง3ระดับนะครับผม บอกเลยว่าสบายสบายแน่นอนนะครับ และ อีกหนึ่งออปชันที่เขาซ่อนมา บางคนไม่รู้รถแบบนี้ครับตอน2เบาะขยับหน้าถอยหลังได้นะ ผมขออนุญาต นี่แบบนี้ได้นะครับคุณเลื่อนมาหน้าถามว่าเลื่อนมาหน้าทำไมขนาดเลื่อนมาหน้าเข่าผมยังเหลือนะ วันเรกโซนผมเหลือหัวผมเหลือ ที่ผมขยับอย่างนี้เพื่อแถวตอนที่3ครับเขาจะได้นั่งสบายขึ้นนะครับแล้วก็ไม่อึดอัด หรือจะให้ผมนั่งให้ดูด้วยเนี่ย ไม่เป็นไรเนาะโอเคประมาณนี้ครับ ผมพูดหน่อยว่ารถคันนี้ที่เขาให้มาทั้งหมดเนี่ย ระบบความปลอดภัยเขาให้แอร์แบ็กมาถึง9ลูกนะ มีคู่หน้านะครับเสา A นะครับแล้วก็บริเวณเสา C เนี่ยบริเวณหัวผมนะครับให้มาหมดเลยใช่แล้วก็ที่เบาะคู่หน้าหัวเข่าคนขับ ก็ประมาณ9ใบก็ใครมองหารถที่มีความปลอดภัยครับแบบนี้แนะนำเลยสำหรับเจ้า TOYOTA Fortuner คันนี้เลยครับผม มาถึงห้องเครื่องเจ้า TOYOTA Fortuner คันนี้บ้างครับกับเครื่องยนต์ขนาด 2,800 ซีซีครับ เป็นเครื่องยนต์ที่อยู่ในเจ้า TOYOTA Fortuner คันนี้มาพร้อมกับ เกียร์ครับ6 สปีด แรงม้าเขาเคยเคลมไว้นะถ้าผมจะไม่ผิดประมาณ170กว่าตัวนี่แหละ70เท่าไหร่นี้ไม่แน่ใจนะครับ เอาอยู่นะเดินทางไกลนะครับ รถแบบนี้ไม่เกิน7ที่นั่งถ้านั่งกันจริงๆประมาณคนใช้ก็ประมาณ5คน6คนนะก็ขึ้นเขาเอาอยู่นะครับไหนจะของสัมภาระอีกเพราะว่าต้องพูดอย่างนี้ว่าเกิดว่าผมก็เป็น1คนครับที่ได้ใช้รถคันนี้จริงนะครับมีรถรุ่นนี้ครอบครองอยู่ในมือ บอกเลยว่าใครที่มองหารถ PPV ออปชั่นไม่ได้เยอะมากนะครับแต่เป็นออปชั่นที่คุณได้ใช้จริงกับราคาสมเหตุสมผลแล้วก็แบรนด์เขาครับในการของการ maintenance บำรุงรักษาสบายกระเป๋ามากๆใครที่มองหาอยู่ผมแนะนำเลยอีก1คันแล้วใครที่ดูรถไม่เป็นครับ แนะนำให้เข้ามาหาพวกเราเดี๋ยวผมจะพาดูทุกจุดนะครับก็ว่ารถคันนี้ประวัติเป็นยังไงบ้างนะครับตัวสีเคยทำมาหรือเปล่ามีประวัติการชนตรงไหนไหมออปชั่นตรงไหนใช้ไม่เป็นเดี๋ยวผมสอนให้หมดนะครับฝากไว้อีก1คันสำหรับคันนี้ใครที่พร้อมฟังราคาแล้วผมแนะนำให้คุณดูช่วงต่อไปครับ ด้านหลังของผมครับกับ Toyota Fortuner 2.8 V Sigma 4 ขับ 4 ปี 2015 สีเทาครับ ถ้าคุณไปซื้อป้ายแดงในสมัยก่อน ผมบอกเลยว่าราคาต้องอยู่เกือบ1.6 ล้านนะ ด้านหลังของผมเกือบ1.6 ล้าน แต่วันนี้มาอยู่กับเราแล้วครับ คุณจะเลือกรถอีกสักคันครับ ไปหาใช้ในครอบครัว ราคาสบายกระเป๋ามากเพราะ drop ลงมาครับ สบายๆเลย เราขายเพียง 997,000 บาท และยังไม่พอครับ ยังมีโปรโมชั่นพิเศษครับ เรียกว่าโปร top up จองเท่าไหร่รถเพิ่มให้เท่านั้น แต่ผมขออั้นหน่อยนะ สูงสุด 20,000 บาท ถ้าสนใจครับเบอร์โทรอยู่ด้านล่างนี้แล้ว รถแบบนี้ไม่ได้มีกันมาบ่อยๆครับ แนะนำให้คุณรีบตัดสินใจเพราะรถมือสองมีคันเดียวเท่านั้น ใครที่ชอบครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กด Subscribe Facebook YouTube กดกระดิ่งให้พวกเราด้วย เพื่อติดตามครับ รถเข้าใหม่และโปรโมชั่นดีๆ แบบนี้อีกต่อไป สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ น่าจะจุใจนะครับสำหรับการรีวิวแบบนี้ ฝากไว้ด้วยครับ Perfectcar รถมือ 2 คุณภาพเกรด A สวัสดีครับ